อุ้ยน้ำไม่เย็นด้วยกำลังพอดีเอาเสียงไก่เอา
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเพิ่งอยู่ที่เชียงรายนะคะเพิ่งอยากมาพักที่นี่มากๆนะคะภูใจใสค่ะจังหวัดเชียงรายค่ะแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะเขาก็ยังไม่เปิดให้บริการค่ะเป็นที่ที่หลายคนรีวิวว่าสวยมากๆถ้ามาเชียงรายควรมาที่นี่นะคะบรรยากาศดีสุดๆค่ะบอกเลยนะคะว่าถ้ามาจะติดใจนะคะแต่เพิ่งก็ยังไม่ได้ไปพักเพราะว่าตอนนี้เขายังปิดให้บริการอยู่นะคะทุกคนดูรูปเอาละกันว่าบรรยากาศดีขนาดไหนดูสิคะแต่ละรูปคือแบบโอ้โหปังมากค่ะทุกคนค่ะแอบเสียดายมากๆเลยนะคะที่มารอบนี้แล้วก็ไม่ได้มาพักที่นี่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะหาที่พักที่ใหม่นะคะเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะเราจะต้องหาที่นอนคืนนี้ให้ได้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่งจะพักที่ไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะนอนกันที่นี่เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงแล้วนะคะซึ่งยังหาที่พักไม่ได้เลยนะคะเราก็เข้า Google อีกแล้วค่ะแล้วก็พิมพ์โรงแรมที่ดีที่สุดในเชียงรายค่ะโชว์อันไหนมาเพิ่งก็จะเลือกแล้วก็พักที่นั่นเลยนะคะมันไม่มีเวลาแล้วค่ะ Top Best นะคะโอเคค่ะจัดไปค่ะได้โรงแรมไหนนะเลือกไปเลือกไปนะคะอันนี้เลยค่ะ Heritage ค่ะดูจากรูปนะคะสวยงามใช้ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงห้องแล้วค่ะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเราอยู่ที่ชั้นสิบนะคะเดี๋ยวจะลงไปว่ายน้ำกันนี่เลยค่ะข้างล่างสระว่ายน้ำคือแบบว่าไม่ได้มาเที่ยวนานมากทุกคนค่ะแล้วดูท้องฟ้าสิแล้วเวลาเรานอนนะเดี๋ยวดูนะอันนี้จะแบบว่าทิ้งตัวลงนอนแล้วนะแล้วมันก็จะแบบมองเห็นท้องฟ้าด้วยแบบนี้คือแบบชิลมากๆเลยนะคะนี่นะคะสกุชชี่ที่เพิ่งเอามาด้วยนะคะแล้วก็มีเจ้ายำยำด้วยนะคะเดี๋ยวเพิ่งหาที่ไลฟ์ก่อนโต๊ะนี้นะคะก็จะเป็นที่ไลฟ์ของเพิ่งค่ะเราเอาพรมมาด้วยนะคะแล้วก็น้องสกุชชี่มาไลฟ์ด้วยนะคะน้องยูจังนะคะมาเรียงของให้นะคะโอ้โหดูฝีมือน้องยูจังเป็นไงบ้างล่ะจัดสวยไหมจ๊ะนี่เลยค่ะโต๊ะไม่พอค่ะเอาของมาเยอะเกินนะคะเต็มโต๊ะแล้วนะคะตอนนี้ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางมาสระว่ายน้ำซึ่งเป็นช่วงโควิดอะตรงนี้ก็จะปิดอยู่นะคะ นี่เลยค่ะเบบี้กับจ้าอยู่ตรงนั้นไม่มีคนเลยนะจ๊ะเงียบมากขอบอกอากาศกำลังดีเดี๋ยวเราขอไปเช็คน้ำก่อนนะว่าตอนนี้น้ำเย็นไหมลูกดีๆค่ะขอเช็คน้ำก่อน อุ๊ยน้ำไม่เย็นด้วยกำลังพอดีเอาเสียงไก่เอาคุณไก่เป็นเสียงแบบนี้เหรอไก่หรือว่านก เดี๋ยวเราจะลงไปว่ายน้ำกันนะคะ ดูลูกดิฉันนะคะสบายสบายใช่ไหมจ้า ตอนแรกนะคะไม่ได้คิดว่าจะมาว่ายน้ำค่ะเลยไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำกันมานะคะเราก็เลยลงสระกันทั้งแบบนี้เลยค่ะอากาศดีมากแล้วก็แบบน้ำไม่เย็นเลยอะ ตอนนี้เราก็แบบไปว่ายน้ำมาใช่ไหมทุกคนเราดูหน้าดิเออพักก่อน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกไปกินข้าวกันนะคะซึ่งเบบี้ก็อยู่นี่จ้าแล้วก็ยูจังนะคะยูจังนี่
ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณเกือบสามทุ่มแล้วนะคะ เราก็หาที่กินข้าวได้ยากลำบากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดเนาะ ก็เลยเลือกที่จะมากินที่เชียงรายไนท์บาซาร์นะคะ ทุกคนดูสิคะ ร้านค้าเปิดน้อยมากๆ แล้วก็ไม่มีคนเลยค่ะ บอกเลยว่าเงียบมากจริงๆนะคะ เงียบสุดๆเลยค่ะ